ก็กราบสวัสดีผู้ชมและคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง KAZSOFT ครับวันนี้คือแบบหัวเสียมากเลยเล่นเกม PUBG มา ซึ่งผมเล่นเกมผมจับทีมอ่ะคือผมจับทีมสุ่มใช่ไหม ผมจับทีมสุ่มเว้ย ผมจับไปเจอ ทีมนี้ จับไปเจอทีมนี้เว้ย แล้วช่วงต้นเกมผมได้อัดคลิปไว้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูจากที่ผมพูดเสร็จนะ ช่วงต้นเกมผมอัดคลิปไว้ ผมก็เล่นขำๆไม่ได้เล่นซีเรียสอะไร ใครเปิดไมค์คุยดี ผมก็คุยดี ใครเปิดไมค์คุยเหี้ยผมก็ด่าแค่นั้นแหละ มันก็คือเรื่องปกติใช่ไหม แล้วทีเนี้ยคือผมจะอธิบายเหตุการณ์ให้ ผมสุ่มตี้ไป เสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็ฟาร์มเรื่อยๆ ฟาร์มเรื่อยๆ ฟาร์มหาคนเรื่อยๆ แล้วอยู่ดีเว้ย ผมโดนระเบิด ซึ่งผมไม่ได้เปิดไมค์ในเกมนะ ผมไม่ได้ คือตอนแรกผมไม่ได้เปิดไมค์ในเกมนะ แล้วผมไม่ได้อัดเสียงผมพูดในเกม ไว้ด้วย ผมโดนระเบิดนะปุ๊บ ผมกด help ตอนแรกผม mark ให้เขาแล้วว่าศัตรูมันอยู่ตรงนี้นะ มันอยู่ตรงนี้นะ แล้วผมก็กด help สักพักหนึ่ง มีคนที่ชื่อ Sorry 9 Sorry 9เนี่ย เปิดไมค์ด่า ในทีมเว้ย ทั้งที่ผม mark ให้เขาแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ ซึ่งคือสิทธิในการเปิดไมค์อ่ะ จริงๆอ่ะ คุณไม่ต้องด่าเขาก็ได้ เขาได้ยินหมดแหละ ถ้าคุณใส่หูฟังเขาได้ยินหมดแหละ แต่เขาบางทีเขาก็ขี้เกียจพูด อย่างผมอ่ะ ผม ทำงานอยู่ ผมก็แบบไม่อยากพูดอ่ะ เข้าใจไหม คือมันเล่นเกมกูมาสนุก กูก็ไม่รู้ว่าระเบิดอยู่ตรงไหน เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูเลยเว้ยว่าระเบิดมันอยู่ตรงไหน ซึ่งเดี๋ยวผมจะตัดช่วงที่เขาปาระเบิดมาโค้ชผมน็อกแหละ ผมจะตัดเน้นๆเน้นๆเลย ถ้าเจ้าตัวไม่เห็นคลิปนี้นะ จำไว้เลยนะ อย่าไปเปิดไมค์ด่าใครเขาอีกนะ แล้วซึ่ง มีการเปรียบเทียบ Q d เลยว่า เอ้ย Q d มันเท่าไหร่วะทำไมมันกากจังอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกเลยนะ ผมกล้าพูดเลย ถ้าผมปั้น Q d จริงๆ ผม Q d 4 4ถึง 4.5 หรือถึง 5 เลยด้วยซ้ำ เพราะว่า คือมีช่วงหนึ่ง ที่ผมเล่น 1-4 แล้วผมไป โยนเกม ผมไปโดดแบบโดดที่เดือดผมตาย โดดที่เดือดผมตาย Q d ผม3 3.1 นี่ถือว่า Q d อยู่ในมาตรฐานต่ำของผมเลยนะ 3.1 เนี่ย เพราะว่าผมโดดตายโดดตายประมาณ ถ้าเทียบประมาณเกือบ 40-50 รอบอะเพื่อทำคลิปมาลง YouTube อะผมโดดตายเยอะมาก แต่ถ้าผมจะทำปั้น Q d จริงๆอะ ผมปั้นได้ถึง 4 เลย ผมกล้าพูดเลยผมปั้นได้ถึง 4 4.5 เลย ถ้าผมจะปั้น Q d จริงๆนะ แล้วเขามาพูดว่าเอ้ย ไอเนี่ยมัน Q d เท่าไหร่วะ เฮ้ยมัน Q d เท่าไหร่วะ แล้วมันก็ให้ไอคนที่เพื่อนที่มันอยู่ในเกมอ่ะ ซึ่งไม่ได้มาด้วยกันหรอก เพื่อนที่มันอยู่ในเกมอ่ะ มาช่วยดู เฮ้ยมัน Q d เท่าไหร่วะ ซึ่งเขามาเปรียบกับ Q d ผมกับเขาเว้ย ซึ่งอ่ะ ถ้าผม อย่างที่ผมบอก ถ้าผมปั้น Q d จริงๆอ่ะ ผม Q d 4 ได้เลย แต่เขามาเปรียบ Q d ผมกับเขาเว้ย แล้วผมจะให้ดู Q d เขานะเว้ย แล้วเขามาการเป็นการเหยียด Q d ที่แบบว่า เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมเปิด Q d เขาให้ดู แป๊บนึงนะ นี่นะ ชื่อซอรี่นายนะ rank อยู่ Diamond ผมเปิด KD เขา 2.7 ซึ่งเขาเล่น 140 ตา 140 148 ตา เขาเล่นน้อยกว่าผมนะ เขา KD แค่ 2.7 นะ อันนี้ผมไม่ได้เหยียดนะเว้ย คือเขาเล่นน้อยกว่าผมนะเว้ย ผมเล่น 180 กว่าตาเลยนะเว้ย ผมเล่น KD 3อ่ะ ซึ่งมันเป็นข้อเปรียบเทียบได้แล้วว่า ความสามารถ ระหว่าง KD อ่ะ ใครมันเหนือกว่า จริงไหม เออเขาเล่น 140 ตาเขา KD 2.7 ผมเล่น 180 ตา แถมผมโยนไปประมาณ 40 กว่าตา ผมลงเดือดอ่ะ ประมาณ 40 กว่าตานะเว้ย 40-50 ตา ผมยัง KD ยังประคองอยู่ที่ 3 นะเว้ย เออ ผมแล้วก็เนี่ย คุณลองดูอัตรา survivor อัตราอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมว่าผมเหนือเขากว่าทุกอย่าง แค่ผมแบบ ผมไม่ได้แบบอะไรกับเขาไงผม แล้วก็มาเหยียดเชื้อชาติมาเหยียดเรื่อง ลาว เรื่องเหยียดเชื้อชาติเรื่องลาว เรื่องเขมรเรื่องอะไรของเขาอีกเนี่ย ซึ่งผมไม่อยากอัดคลิปอะไรพวกนี้ออกมาเลยนะเว้ย เออ ผมไม่อยากอัดคลิปอะไรพวกนี้ออกมาเลยนะเว้ย มันจะเป็นการดราม่าเปล่าๆอ่ะ แต่มันไม่ไหวจริงๆเว้ย คือผมเล่น PUBG อ่ะ มาเอาถ้าเอาอยู่จริงจังเนี่ยผมว่าน่าจะตั้งแต่ซีซั่น8ซีซั่น9ผมเคยเจอแบบที่เปิดไมค์ด่าหนักสุดๆอ่ะยังไม่เท่าคนนี้เลยนะเว้ย คนนี้แบบ เปิดไมค์แบบ เอ้สารพัดคำด่าเข้าใจไหมสารพัดคำด่า ซึ่งผมแบบผมไม่อยากอัดคลิปมาด่าเลยนะเว้ยซึ่งมันสุดสุดสุดแล้วอ่ะสุดแล้วไอ้คนเนี้ยถ้าใครเป็นเพื่อนเขาก็ เตือนเขาหน่อยละกันว่ามันไม่ใช่อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูคลิปแล้วกันว่าเขาด่าผมยังไง แต่คุณจะไม่ได้ยินเสียงผมนะแต่ผมเปิดไมค์ในเกมนะคุณจะไม่ได้ยินเสียงผมว่าผมพูดอะไรอะไรบ้างนะ เออแล้วก็ผมจะอธิบาย อีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมเล่นแยก ตอนแรกผมก็ไม่ได้เล่นแยกนะถ้าทุกคนดูต้นคลิปผมไม่เล่นแยกเลยนะผมจะไม่เล่นแยกเลยนะคือผมพยายามไป regroup กับเขาเว้ยพอพยายามไป regroup ปุ๊บผมได้ยินเสียงปืน ซึ่งมันเคาะจากไอเขาเรียกว่าไอ ปูนแท่งปูนที่มันสูงๆในเมืองของ ไอแซนอะไรสักอย่างอะเออแซนอะไรสักอย่างหนึ่งอะตรงนั้นอะ ไอที่มันเป็นเมืองใหญ่ๆผมก็จำชื่อเมืองไม่ได้ มันเคาะเว้ยผมก็เลยต้องวิ่งกลับไปเคาะวิ่งกลับไปเพื่อไปยึด position แล้วเคาะคืนเพราะแล้วผมก็ mark ให้เพื่อนเว้ยแล้วทีเนี้ยผมโดนระเบิดจากไหนไม่รู้ซึ่งผมไม่รู้เลยเว้ยว่าระเบิดมาจากไหนเว้ยแล้วเพื่อนบอกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ลองไป ไอ้นี่กันเอาเองนะจากในคลิปนะโอเคนะเดี๋ยวเจอกันในคลิปละกัน
Watch out! Okay.
Help!
ไม่มีเหรอทำไมไม่เปิดบอกเขาหน่อยว่าอยู่ตรงไหนงงว่ะ
ใครจะกล้าไปช่วยวะ
เออก็ตายไปสัตว์นั้นตายไป ควายไม่ก็ไม่เปิด อย่าไปชุบมันอย่าไปชุบมันอย่าไปชุบมันปล่อยมันตายไป
I'm really sorry.
มึงก็บอกมันเป็นแค่นั้น ไอ้ควายมึงก็บ่นแพร่มเหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้สัตว์
I'm really sorry.
กากไอ้เวนไอ้เหี้ยลาวไอ้เหี้ยลาว กูก็เก่งกว่ามึงไอ้สัตว์ไม่ต้องพูดหรอกไอ้เหี้ย โถ่
I'm really sorry.
โถ่ไอ้ควาย mark
I'm really sorry.
เราบอกว่าไม่เห็นแล้วเสือก mark ไอ้สัตว์ mark ควยเลยมึง ข้างบนเขายิงแล้วไอ้ควายข้างบนเขายิงแล้วไอ้เหี้ย แพร่มเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ <laughs> กากไอ้เวน
I'm really sorry.
<laughs> ไอ้สัสเฮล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 พ่อมึงไอ้สัส เฮลเฮลเฮลไอ้เหี้ย เสี่ยวไอ้สัส อ้าว ก็กูไม่ล้มเหมือนมึงไอ้สัตว์ ไอ้ที่แบบเอ้ยมาชกผมนะครับผม มึงก็ฟังดิไอ้เหี้ยก็ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนก็บอกเขาดิสัตว์ไม่ใช่แบบแหมเงียบกิ๊บเลยควายใครจะไปกล้าชกมึงอ่ะ ไอ้สัตว์กะโหลกไอ้เหี้ย มี โฟเพื่อน
Enemies ahead!
โอ้โหไอ้สัตว์ไม่โอ้โหทิ้งเพื่อนดูดิไอ้สัตว์ดูดิไม่น่าชุบมันอ่ะเอาจริงๆ <laughs> อยากดูทีเดียวจังเลยวะไอ้สัตว์ เอ้ยลองจุ๊ไอ้เหี้ยดูได้อย่างชอบเลยไอ้สัตว์ เอ้ยเบอร์สองขอดูคีเดนหน่อยมันคีเดนเท่าไหร่ไอ้เบอร์สี่
Okay.
ขอดูหน่อยคีเดนเท่าไหร่
I'm really sorry.
อะไรนะเพื่อน
I'm really sorry.
ขับรถหนี
Okay.
ขำว่ะ
Okay.
ปากดีปากดีจะขับรถหนีอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยไอ้สัตว์ขับรถหนีอะไรครับเนี่ย
Okay.
ขำว่ะขำว่ะขำว่ะ
Okay.
ขับรถหนีว่ะขับรถหนีว่ะเฮ้ย กระจอก ที่หายเลย
Get to the safe zone ASAP!
ละลานเฉยละลานเฉยไอ้สัตว์ บักกี้มีเพื่อนปะ
มีบักกี้อะ
โอเคเห็นแล้วโอเค เฮลเฮลไอ้สัตว์เฮลเฮลไอ้เหี้ย คุยดีๆ ไปดิไปหามันดิไปหามันดิเพื่อนไปหาเบอร์4ดิไปดิไปดิ ไปดิไปดิ ไปดิไปดิไปดิ ไปดิไปดิไปหามันดิ เอาก็รีไปสิครับรออะไรแล้วก็รีไปสิ
Okay.
ก็รีไปสิ report เนี่ยจะกลัวที่ไหนอ่ะ เครื่องมีคนพัง เครื่องมีคนพัง จอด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  เดี๋ยวไอ้ที่หมาแห้งเดี๋ยวไอ้ไว้หิน กูนึกว่าเล่นเกมขับรถไอ้เหี้ยขับอย่างเดียวเลยสัตว์คิวไม่ขึ้นเลย
Okay.
เฮ้ยเพื่อนระวัง
เฮ้ยเอา
ไม่ต้องมาช่วยผมนะไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องมาช่วยผมนะ มีคนเดียวมีคนเดียวหลังหินมีคนเดียวเนี่ยมีคนเดียวเนี่ย มีคนเดียวเนี่ย กำลังวิ่งมาหาเพื่อนอยู่
มีตัวค้ำอยู่
มีเน็ตมาด้วย ไหนว่าดูคนเก่งเลยวะ โอ้โหไอ้เหี้ยยังติ่มเลยไอ้สัตว์
Okay.
เดี๋ยวเล่น เดี๋ยวเล่นเลย นอนอย่างเดียวเลยควายเอ้ย
Okay.
ลบเกมเถอะไอ้สัตว์